สวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแต่งปืนเนาะ อันดับแรกหลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือปัญหาในส่วนของใส่ magazine ไม่ได้นะครับ ก็ magazine ที่ผมจะมาทดสอบก็คือ snipe นะครับ ทำไมถึงใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนครับ ในส่วนของ body นะครับ body ปืน เราต้องทำการเปลี่ยน body ปืนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใส่ได้นะ โอเค ทีนี้แล้วก็ใส่ body ไปอีกทีนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับผมจะ สอนวิธีการแต่งปืนนะครับ ว่าแต่งอะไรยังไงมันถึง จะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ก็อันแรกจะเป็นในส่วนของด้ามจับนะครับ ด้ามจับจะช่วยในส่วนของเล็งได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ อย่างต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ ปลายปืนนะครับ ปลายปืนก็ จะช่วยในการ ลดแรงดีดแนวตั้งและลดแรงดีดแนวนอน ถ้าเราใส่ในส่วนของเก็บเสียงก็จะลดความเร็วในการซูมนะครับ โอเค อย่างต่อมาจะเป็นในส่วนของบาเรลนะครับ บาเรลถ้าเรายิ่งใส่ยาวนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มระยะในการยิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรางนะครับ รางไว้ใส่ grip นะครับ แล้วก็เลเซอร์นะครับ เลเซอร์ก็จะช่วยให้ hip fire หรือยิงแบบไม่เล็งนั้นได้แม่นยำมากขึ้น แต่ก็จะ ทำให้ซูมช้าอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนเราแต่งปืนให้มันหนักขึ้นนะครับ ยิ่งเราใส่เยอะมันก็ยิ่งหนักเนาะ โอเค อย่างต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ grip นะครับ grip นี่ก็จะช่วยใน ส่วนของ แรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนนะครับ แล้วก็ จะมีบางอันที่ช่วยในส่วนของ hip fire นะครับ จะทำให้เรานั้นยิงแบบไม่เล็งได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้เป็นในส่วนของ grip เอียงข้างนะครับ จะช่วยให้ยิงแบบไม่เล็งนั้นแม่นยำมากที่สุดนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของพานท้ายนะครับ พานท้ายนี่ก็ หลักๆเลยก็จะช่วยในส่วนของแรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะ พ่วงมาด้วยในส่วนของ ยิงแบบไม่เล็งนะครับ แม่นยำมากขึ้นเนาะสำหรับพานท้ายนะครับผม ในส่วนของกระสุนนะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่ากระสุน มีจำพวกอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของกระสุนก็จะมี2จำพวกนะครับ ก็เป็นในส่วนของกระสุนเจาะเกราะนะครับ แล้วก็กระสุน เจาะ บริเวณผิวหนังนะครับ กระสุนเจาะเกราะเนาะก็จะมีในส่วนของค่า status นะครับ ก็จะมี บอกนะครับว่า ช่องแรกนะครับ ก็จะสามารถยิงเจาะเกราะ6ได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับช่องที่ 2 เมื่อกระสุนยิงเข้าบริเวณที่เป็นเกราะก็จะสร้าง damage ต่อตัวเท่าไหร่นะครับ ช่องที่3นะครับเมื่อกระสุนยิงเข้าบริเวณที่เนื้อโดยตรงนะครับ ก็จะสร้าง damage เท่านี้เนาะส่วนอันที่4นะครับ damage ที่ทำต่อเกราะนะครับ อันล่างนะครับแถบข้างล่างเนาะอันแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของ ความไวของกระสุนนะครับ อันข้างล่างของความไวกระสุนก็จะเป็นในส่วนของแรงดีดแนวตั้งนะครับ ถัดมาทางขวานะครับก็จะเป็นแรงดีดแนวนอนนะครับ ส่วนข้างบนแรงดีดแนวนอนก็จะเป็นในส่วนของ ความแม่นยำนะครับ มาในส่วนของกระสุนประเภทยิงบริเวณผิวหนังนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่ากระสุนเจาะเนื้อนะครับ กระสุนเจาะเนื้อนี้นะครับ status ทุกอย่างจะเหมือนกันยกเว้นมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือสิ่งที่จะบ่งบอกนะครับว่ากระสุนนี้สามารถทำให้ศัตรูเกิดบาดแผลจนต้องใช้ผ้าพันแผลในการรักษาเขาร่วมด้วยนะครับกระสุนเจาะเนื้อทุกลูกจะมีแบบเดียวกันนะครับก็ ถ้าเมื่อเราโดนกระสุนเจาะเนื้อนะครับเราต้องรักษารูปแบบใดนะครับก็เราต้องรักษาโดยการที่ต้องใช้ผ้าพันแผลนะครับในการพันไปบริเวณที่เราโดนยิงนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับเวลาเราโดนยิงด้วยกระสุนเจาะบริเวณผิวหนังนะครับ หนึ่งเลยนะครับเราจะถ้าไม่โดนซ้ำนะครับ เราก็จะน็อกนะครับถ้าเราโดนยิงด้วยกระสุนเจาะบริเวณผิวหนังนะครับ เราจะสามารถน็อกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับเราจะมีโอกาสน้อยมากที่จะน็อกนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยากฝากให้ ทุกคนได้รู้กันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการแต่งปืนนะครับแล้วก็รายละเอียดของลูกกระสุนปืนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าผมจะสอนอะไรก็ ไว้เจอกันครับผม